สบายดีพี่น้องบสุขสุขคนบสมองสุบอน มาพบกับสองสาวปิ่นพาลุยคือเก่าพี่น้อง เมื่อนี้กสิพาพี่น้องไปลุยป่าคือเก่าเนาะไปหาหน่อไม้พี่น้องเลย เราตำหวยคือเก่า ไปลุ้นไปส้มกันอีกพี่น้อง เราไปตามหวยแหละพี่น้องเอ้ย มื่อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ไปได้มีอยู่ก่อนเนี่ย บ่มีเนาะ หน่อไม้ก็เข้าเจ้าก็มาหาคือกันพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่คอยลายเป็นได้ หญ้าเขียวเขียว มันตกใส่เนาะ เจอแล้วพี่น้องเราไม่ไหล อุ้ย แต่มันหน่อยยาวแท้อันนี้ นี่พี่น้อง อืม ไม่ไหลเนาะ เราไม่ไหลกา พอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย เจอเลยพี่น้อง ก็ค่อยหมด น้ำใหม่ย่ามฝนนี่พอมีอยู่พี่น้องเอ้ย ป้าแมงดินกินมัน อาดพี่น้อง น้ำใหม่นะพี่น้อง หน่อใหญ่แท้นี่ อุ้ยอ่อนเด้ จั่วโลด มาแล้ว หน่อใหญ่เนาะ นี่พี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิใหญ่จำได้ หู มะขาวงามเดียนี่ ข้าไม้สั่ง ซับสั่งสิซับได้เนาะพี่น้องเนาะมันติดไม้ ว้าว อืมหน่อขาว อันนี้มันดำมันอันเคี้ยวเลยเนาะตัวนี้ อันนี้ติดไม้อันนี้ก็ได้อยู่ในพี่พี่น้องเอ้ย ในหน่อเดียวเนาะ หน่อไม่ไหลพี่น้องเอ้ย มันรุดมันใหญ่สันได ขาวเนาะ
หากระพ่น ว่าใหญ่เติบอยู่เลย จับเลยบ่
ชับเลย ขาดแล้ว ปาดหน่อใหญ่เนาะ ขาวๆพี่น้องเลย ลองดูหน่อตัวนะ เห็นแต่ปลาย ตูดมัน
ง่ายๆ
เออใหญ่เติบมันค่ะ เนาะ
อยากขาดนะ น้อยหนึ่ง
ขาไม้มันออกได้ไหม อ่า
อืม คืออ่อนจ้ะ
ทมเลยนะ อืมพี่น้อง มันก็ต้องขุดอย่างไรเนาะเพราะว่า มันขึ้นสูงเติบแล้ว ม่วนเด้ เจอแบบนี้คูกอเนาะพี่น้องเนาะ ขนาด มาเจอหน่อไม้ใหญ่พี่น้องเลยแต่ว่าอยู่สูงเติบแล้ว อ้าวตัว โอ้ยติดติด อืม มันจะเผ็ดหน่อไม้เผาแบบนี้ นี่นะพี่น้องเอ้ย โอ้โห อ้าวตัว <laughs> ใหญ่แห้ง สองหน่อเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวนี่ขาวได้อันนี้ ก็ติดน้ำ โอ้ ตัวนี้สองหน่อเนาะก่อนนี้เนาะ ขึ้นสูงเติบแล้วพี่น้อง หน่อไม้ลายเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง จะมาออกไก่ก่อแฮะนี่ มาลุ้นพี่น้องมาลุ้น หินแห่ได้นะ ออกอยู่โน่นหินแห่ โอ้โหขาวงามอีพี่น้องเลย หน่อใหญ่เต๋อพี่น้องเลย โอ้โหขาว ขาวจั๊วะเลย คุจิหล่อไปน้ำพี่น้องเลย หาหน่อไม้หาคุจิหล่อไปน้ำ ใส่ละหูมันนะ เห็นสะ ลุ่นพี่น้องลุ่น มันเอาหมานี่เขาไปกินเนาะ แปลกเนาะจิหล่อนี่ อยู่ใต้ดินก็หายใจได้ แทบบ่ได้มีหู หายใจเลย อัดเบิด โอ้โคตรเลิกเลย เลิกแห้ง <laughs> เลิกอะไร
แม่นแป้นแบบนี้
นี่หัวในแห่งงาม ที่หลอกกับตัวน้อยตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ น่ะมีปวกจะว่าเห็ดปวกสิออกว่าจะ โอ้ยข้างหางไม้ซ้ำ ได้ควายงามๆพี่น้องแปลนแปลน ดินทรายทำกุดม้วนม้วน เพิ่นก็จะเลิกจักหน่อยนะ
กินเอง
โอ้บวนจักหน่อยได้เลิกนี่ เติบหนึ่งพี่น้องเอ้ย จะได้ว่าสิตัวใหญ่แล้วโคตรเลิกเลย ตัวนี้น้อยหนึ่งพี่น้อง เขียวจุบุอยู่ ไก่เงาไม้ใหญ่จักว่าที่ ข้าหางไม้ใช่ปะจ๊ะ เรียบร้อยฮะว่ะ
ได้คือ
ถึงไหนพี่น้อง ตัวใหญ่ใหญ่อ้วนๆนะ แบบนี้ก็เป็นตาคูดอยู่ดอกพี่น้อง ก้นขาวเลย ผู้ที่หลอกกระลายอยู่พี่น้องเอ้ย แต้ว เขาหักไม้ซ้ำบ่อันนี้ เรียบร้อย เขาหักไม้ใหญ่ซ้ำบ่ได้ซ้ำพี่น้อง
เรียนคืน
มาลุ้นควายนี่ต่อ
มันทำอะไร เลย
นี่พี่น้อง ถึงแล้ว
อืม
หักไม้ร้ายนี่แหละนี่พี่น้องเลย มันอยากเสียหู บ่อยากเห็นหูมันย่อนหักไม้เนาะ หักไม้ร้ายเลยเฮาพูดแล้วมัน บ่เห็นหูมัน โอ้ยเตะ เต้นขึ้นมาเอ้าเอ้า ตัวบัวใหญ่พี่น้องเอ้ย มันเป็นตัวใหญ่แท้นี่เป็นตัวใหญ่แท้ มาเลิกเด้
งาม
เลิกผัดมีหักไม้ ใส่นอ เลิกแห้ง เออถึงแล้ว เนี่ยเอาแม่
โอ้ย
ตัวน้อยๆคือจังมาเลิกพี่น้องเอ้ยตัวตัวใดที่มันควายเลิกมันตัวบ่ได้ใหญ่เด้ตัวนี้น้อยตัวใดที่ตื้นๆน่ะใหญ่
วันนี้ไฟหนึ่ง
อ้าวอันนี้เป็นแหงตื้นค่ะ
<laughs> มีไฟหนึ่ง
มาเบิ่งหน่อไม้ครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยใหม่ จนอยากเต็มกระตาเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้บ่มานหน่อขาวปานใดพี่น้อง มานแต่หน่อเหี่ยวเนาะ ปนกันหน่อไม้ไหลไม่บงพี่น้อง ไม่บงก็ได้อยู่ เออเสียงผาห้องหึ่นๆมาละ หน่อไม้ไหลก็ได้หลายอันเติบพี่น้องทางหลุมพอ มีแต่หน่อไม้ไหลทางหลุม มาเบิ่งกิโลครับพ่อ สั่นก่อนสั่นก่อนว้าย อืมพี่น้องเดี๋ยวไล่เติบว้าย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  อืมไล่เติบพี่น้องเอ้ยบ่ได้หักขาดีดมัน เดี๋ยวเขากินอยู่พี่น้องเอ้ย ไปละบาดนี้พี่น้องพอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี